สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Funko Code Pop นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับป๊อปที่ผมมานำเสนอนั้นเป็นป๊อปบาสเกตบอลนะฮะและป๊อปตัวนี้ก็คือ Kemba Walker นะครับผมนี่เพื่อนๆก็จะเห็นสติกเกอร์ เอ็น บี เอ นะฮะตรงนี้ Kemba Walker กล่องหมายเลข หกสิบเก้า นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูป๊อป Kemba Walker ครับ นี่นะครับผม Kemba Walker ชุดเซลติกนะครับหมายเลข แปด จริงๆเนี่ย Kemba Walker เขาดังมาจากทีมฮอนเน็ตนะฮะแล้วตอนหลังเนี่ยคล้ายๆกับว่าฟอร์มตกเขาก็เลยย้ายไปเซลติกนั่นเอง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเล่นให้กับนิวยอร์กนิกส์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู detail ของ Kemba Walker ครับ เคมบ้าตัดผม skinhead นะครับ นี่ด้านข้าง fade สวยมากๆ คิ้วสีดำ ตาสีดำ หนวดเคราสีดำนะครับ ใส่เสื้อเซลติกสีขาวนะครับผมกับเขียว รองเท้าสีขาว เชือกสีเขียว แล้วก็ถุงเท้าสีเขียวนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ เอ็น บี เอ พร้อมกับชื่อของเขานะครับ Walker แล้วก็หมายเลขแปด ถือลูกบาสสีส้มนะครับ มือขวา แล้วก็สัมผัสของลูกบาสเนี่ย สวยมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู Kemba Walker แบบ สามร้อยหกสิบ องศากันครับ โอ้ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบ Kemba Walker อยู่แล้ว หรือว่าเป็นแฟนเซลติกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ